สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับและรักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็ถือว่า ไม่ได้ออกไป ต่อนกทางไกลนะครับซึ่ง อตอนนี้ก็ เป็นเวลานะครับผมสี่โมงเย็นครับพี่น้องครับเหมือนเดิมนะครับ ผมก็จะเอานกนั้นออกไล่อีกหนึ่งตัวครับซึ่ง ตัวที่ท่านเห็นอยู่นี้ก็คือเจ้าทางพาดนะครับผม เป็นเชลยเจ้าบ่อขยะสอง นะครับตอนนี้ก็ ถ่ายขนนะครับเต็มเรียบร้อยแล้วนะครับ นะก็จะลองเอาไปไล่ดูครับเพราะผมแต่ก่อนผมออกประมาณ สามสี่ ครั้งนะครับนกออกฝึกก่อนเนี่ยครั้งก่อนเนี่ยคือฝึกก็คือพร้อมแบบจับจับเชลยแล้วนะครับมีครั้งหนึ่งที่ ที่ตบพลาดนะครับเนาะ อ่าตอนนั้นผมก็ได้ถ่ายคลิปไว้อยู่นะครับเสียงตบพลาดเลยแหละนะครับตบปุ๊บนะครับแล้วก็ได้ยินเสียงนกบินออกไป นะครับตอนนั้นนะครับณตอนนี้ก็ ถ่ายขนเต็มก่อนเพื่อนนะครับเนาะอ่าผมก็จะพยายามนะครับไป อ่า ลองไล่ดูก่อนนะครับคนนี้จะเป็นอย่างไรนะครับคนนี้นะ คนที่แล้วนะที่ออกฝึกก็ส่วนมากนกจะไม่ค่อยขันโยนครับ นกจะเป็นนกที่มีแต่เรียกอย่างเดียว นะครับเนาะอันนั้นคือนกใหม่เราก็ไม่ว่ากันนะครับ มันอยู่ที่ว่านกจะจะเป็นยังไงอยู่ที่ตัวนกบางตัวก็ขันอย่างเดียวบางตัวก็เรียกอย่างเดียวบางตัวก็คูอย่างเงี้ยนะครับ มันก็แล้วแต่ตัวนกนะสำหรับตัวนี้ก็ถือว่าเสียงเรียกมันเพราะเสียงขันก็เพราะครับนกตัวนี้ นะที่เก็บไว้นะครับ นะเดี๋ยวจะออกไปกับทีมงานนะครับผมกำลังนัดทีมงานทีมงานกำลังออกเวรมาพอดีครับ นะทีมงานจะเป็น ท่านไหนนะครับก็คงจะไปแถวๆบ้านครับพี่น้องครับ เนาะ โอเคครับเดี๋ยวไปเจอกันอยู่ ที่ป่าครับพี่น้องครับ ครับก็ออกมานะครับเรียบร้อยแล้วครับถึงหมายแล้วครับพี่น้องครับ อ่าก็โอ้โหเงียบเก็บครับเนื่องด้วยเวลาอากาศก็เป็นอย่างเงี้ยพอนกใส่พะเนียดปั๊บนะครับดูครับครึ้มมาเลยครับผม อ่าตอนนี้ก็เกือบจะห้าโมงแล้วแหละพี่น้องครับ อ่าเขาเลยครึ้มแล้วครับทีนี้ครับทีมงานวันนี้นำทีมโดย นิสิตนะครับผมนะกำลังพางพะเนียดอยู่ครับ ยังไงเดี๋ยวไปคุยที่ว่ายังไง จะเอายังไงต่อไปนี้จะเล่นหรือว่าจะหยุดนะครับ <laughs> เอานิสิตผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
นะครับผม
อ่าเอาพางไปด้วยคุยไปด้วยยังไงนะ เป็นไงหมายนี้
พอได้อยู่ครับก็เคยมาซ้อมนกดูอยู่หน้าครับ
เคยมาซ้อมนกเนาะมันน่าจะมี
แม่นครับมีนกอยู่ทิวนี่ครับ
ครับ
ส่วนทิวนี่ก็มีนกอยู่ครับแต่ว่ามัน
อืมครับ
หนานี้มันหนาแรงนะครับ
ครับผมดูแล้วมันไม่มีน้ำเลยนะเซียนมันจะอยู่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ
แม่นครับ
นกอ่ะ มันแห้งแล้งเหลือเกินนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับนกนิสิตวันนี้เอาตัวไหนมาวันนี้ตัวหลักเลย
ตัว ตัวรักครับพระโคครับ
พระโคเอาทำไมถึงเอามาเพราะว่า
เตรียม
เอามาไล่ใช่ไหมนี่
แม่นครับออกมาไล่ครับแล้วตอนนี้ก็เต็มที่สุดในไข่แล้วครับ
อ๋อครับครับ นี่แหละนะครับก็ แถวแถวบ้านนนทอง
ครับผม
ครับผมฝั่งนี้ก็จะเป็น ภูเขาสวนกวางนะครับนี่ นะครับนี่ภูเขาสวนกวางนะครับมาใกล้ๆบ้านครับพี่น้องครับ ผมก็เคยมาแต่ก่อนนะครับที่อาจารย์ใหญ่พามานะครับเคยพามาตรงนี้แหละผมมาเล่นมาอะไรอยู่นะครับ บริเวณตรงนี้มีของดีไหมอาจารย์แถวนี้ เคยมีไหม
มี มันมีตัวหนึ่งสองกุกเหียกกุกครับแต่ว่า
โอ้
บ่ได้ยินเสียงคู่ว่ามันคู่อ่างบ่
อืมครับ
สองกุกเหียกกุกทุกคำเลยครับ
โอ้โห
จักดีหรือบ่ดีอันนี้ผมบ่อันนั้นนะครับ
ไม่การันตี
บ่การันตีครับเพราะว่ามันบ่ได้คู่ไหมได้ยินไหมครับ
ครับครับ ครับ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  เอาโอเคครับผมก็จะ พลางพระเนียดก่อนครับผมเนาะไม่รีบครับวันนี้เจ้าทางพาดก็ ล้างสนามมานานแล้วนะครับไม่ต่ำกว่า หกเจ็ด เดือนแล้วครับผมหลังจากที่เข้าพระเนียดไปตบพาดครั้งหนึ่ง นะครับก็ลองดูครับพี่น้องครับ ครับตอนนี้ก็เป็นเวลาเกือบหกโมงเย็นแล้วครับพี่น้องครับ นกนิสิตก็ขันโยนเรื่อยๆครับนกป่าไม่ยอมเข้าหานะครับ เนี่ยนกป่าอยู่ในทิวเนี่ยครับทิว ทิวป่ายูคานี่นะครับ เนาะ นะครับมีเสียงเล็กอะไรเสียงเล็กเสียงอยู่ในนั้นนะครับได้ยินอยู่นะครับ แต่มันไม่ยอมเข้าครับไม่ยอมเข้านกนิสิตนกนิสิตนั่นนะครับใส่ต้นสะเดา นะครับสะเดาพุ่มนั่นนะครับพี่น้องครับ เนาะ ถ้าบินออกไปเนี่ยโอ้โหเห็นสวยๆเลยครับพี่น้องครับ เขาร่วมบังคับต้นเลยนะครับ นี่ขันโยนอยู่นะครับผม สำหรับนกต่อนิสิตหลังจากที่พักถ่ายคนไปก็เหมือนเดิมนะครับนกต่อมันก็ไล่ไม่ยากครับ นะพอมาไล่แบบวันสองครั้งสองครั้งก็ ผ่านแล้วครับเนาะ ถ้ามันจะเล่นเหมือนเดิมมันก็ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว นะครับ ส่วน เจ้าทางพาดผมนะครับ <laughs> อยู่ตรงนี้ครับผม ยังไม่มีปากมีเสียงสักแอะเลยครับ ถือว่าเป็น ถือว่าเป็นนกใหม่แล้วกันนะครับผมเพราะว่ามันไม่ได้ออกนะครับ ต่อเนื่องนะครับผม มี หกเจ็ดแปดเดือนแล้วครับผมประมาณนี้แหละนะครับ เนาะ อ่าก็คือมาไล่ใหม่เลยนะครับนกคือนกเจ้าทางพาดนี่มันไม่ใช่นกหวือหวาครับพี่น้องครับ อยู่บ้านก็ขันเป็นเวลาครับ มันก็เลยไม่ค่อยอ่าจะรู้ได้ว่ามันคึกมันยังไง นะครับแต่มันก็จะขันประมาณนี้ครับเป็นเวลาของมัน นะครับขันไม่เยอะอย่างเงี้ยนะครับ อ่ามันไม่เหมือนนกที่แบบพวกหวือหวาที่แบบ เรียกอะไรคูอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นานๆที่จะเห็นมันครั้งหนึ่ง นะครับก็ไม่ทราบเหมือนกันครับนกประเภทนี้มา มันจะยังไงเนาะก็ต้องดู ดูฟอร์มนะครับดูฟอร์มต่อไปอีก นะเพราะว่านกแต่ละตัวมันไม่เหมือนกันครับพี่น้องครับ <laughs> เอาโอเคครับยังไงก็ รออีกสักหน่อยครับพี่น้องครับ ครับผมก็ว่าอยู่เอ๊ะมันน่าจะขันหรือเปล่ามันน่าจะนั่นหรือเปล่านะครับพอไปดูโอ้ยคนครับพี่น้องครับ เขาว่าทำอะไรอะไรตรงนั้นนะนะครับ โอ้ย ผมก็ว่าอยู่มันทำไมมันไม่ขันนกนะครับ นะ เขามาดูไล่เขาหรือเปล่าครับไม่แน่ใจนะ ใส่เสื้อสีขาวฟ้าครับ โอ้ <laughs> ผมก็มาดูหน่อยที่มันไม่ขันเพราะอะไร นะครับถ้าไม่มีคนก็ว่าไปอย่าง นะครับอันนี้มีคน อ่าโอ้ <laughs> ครับอ้าวไม่เป็นไรครับผม ถือว่าออกมา ไล่นะครับหา ประสบการณ์หาชั่วโมงบินใหม่ครับเริ่มบินใหม่เลยครับนก ฮะ โอเคครับไม่รู้ว่าจะกลับตอนไหนแล้วครับทีนี้คน ครับ ก็เมานกลงแล้วครับพี่น้องครับเพราะว่าคงไม่กลับง่ายแล้วมั้งครับ น่าจะเป็นเจ้าของที่เขา นะครับไม่ทราบว่ามาทำอะไรเหมือนกัน ครับเนาะ ส่วนเจ้าทางพาด <laughs> ไม่ขันแล้วครับมันอยู่ใกล้กันครับนี่ ทิวนี่นะครับ โอ้ มาเกี่ยวหญ้าครับ เกี่ยวหญ้าไปให้วัว ครับเอาทีนี้ ให้เวลา เต้นรำนะครับผมเจ้าทางพาด ไม่ได้ออกนานมันก็เหมือนนกใหม่ครับพี่น้องครับ นะ ยิ่งแบบไม่เคยได้เชลยแบบนั่นเลยแล้วก็ด้วยยิ่งแบบ ห่างหายไป เกือบปีครับมันก็คือนกใหม่ อ่านี่แหละแบบบางท่านบอกว่านกนะครับเป็นของ คุณตานะครับท่านเลี้ยงมาสี่ห้าปีแล้วนี่นะครับ อ่ามันจะยังไงนะครับจะสี่ห้าปีจะมากกว่านั้นก็คือเวลาเข้าพระเนียดก็คือ เป็นนกใหม่เหมือนเดิมครับพี่น้องครับนะเหมือนนกสองสามปีนี่แหละนะครับ ต้องออกฝึกนะครับเพียงแต่ว่ามันจะขันเร็วกว่ากันแค่นั้นเองนะแต่เรื่องประสบการณ์เข้าพระเนียดการดึงนกการ อ่าเรียกนกเข้าร่วมต้นหรือ เรียกนกนะครับหรือคูใส่ เพื่อที่จะให้เหยียบพระเนียดนี่ก็เหมือนนกสองสามปี นะครับเนาะฉะนั้นแล้วมันอยู่ที่ ประสบการณ์นะครับในการ ออกฝึกนะครับนกเนาะ อันนี้ก็เอามาไล่ใหม่นะครับเนาะ แต่ว่าขนมันก็โอเคแล้วล่ะนะครับสำหรับ เจ้าสังพาดโอเคครับผม ขออนุญาตนะครับเอานกลงก่อนแล้วกันนะครับก็ <laughs> คนมานะครับผมนะว่าอยู่นก มันไม่ขันสักคำเลยนะครับก็ไม่เป็นไรครับ เนาะสำหรับเจ้า ทางพาดนะครับนกเป็นนกที่หางไม่หักสักทีนะครับนกตัวนี้นะ นี่ครับ เนาะ จำคุ้นชินกันแล้วล่ะนะครับสนิทกันแล้วนะครับจำหน้าค่าตากันได้นะครับนก สองปีแล้วครับนกนะอายุ นะครับสองปีกว่าๆแล้วล่ะนะครับ สำหรับเจ้าทางพาดเนาะ ก็เดี๋ยวรอเนี่ยครับจะรอฝึกตัวนี้นะครับต่อไปอีก นะครับเนาะยังไงก็เดี๋ยวรอดูรอชมนะครับ ผมก็ว่าอยู่นกทำไมมันเงียบเกินนะครับอย่างน้อยมันก็ต้องมี เรียกมีอะไรสักคำดีนะครับอย่างแบบว่าแบบ ไม่ขันเนี่ยมันต้องมีสักคำสองคำแหละนะครับที่นกจะ จะขันนะครับเนาะ โอเคครับ ก็ขออนุญาตเก็บนกก่อนละกันเดี๋ยวไปรอลุ้นกับนิสิต นะว่าเป็นยังไงเผื่อมันเข้าเผื่อมันเข้าตอนตอนคอนเย็นเนาะอากาศกำลังดีครับตอนนี้นะครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่นะครับตอนนี้ฝั่งนู้นตกแล้วนะครับได้ยินเสียงฟ้าร้องอยู่นะครับ ฝั่งนี้อ้าวครับทีนี้สุดๆครับผมขออนุญาต เก็บนกก่อนครับครับนิสิตโทรบอกว่า มีแต้มนะครับพี่น้องครับค่ำๆเลยนะครับ นี่ตรงนี้น่าจะเป็น น่าจะเป็นพุ่มนอนของนกด้วยนะครับพี่น้องครับ เพราะมันพุ่มหนานะครับ นี่นกมันก็เล่นกันอยู่ในป่าตรงนี้นะครับนกมันไม่ค่อยออกมาครับ แล้วก็ตรงไหนที่มันเป็นป่าหนาๆนกจะชอบไปอยู่เพราะมันร้อนครับ มันจะ ซุ่มอยู่นะครับใน ป่า ตรงที่หนาๆนะครับโอ้นี่มาแล้วครับ มีแต้มนะครับว่าอย่างนั้นนะครับ โอ้โหไม่ธรรมดา นะ เสียงอะไรเอ่ยไม่ทราบนะครับ นิสิตเป็นคนฟัง <laughs> เออ หมานหมานแต่นิสิตบอกว่าได้ยินเสียงครูอยู่ครับ ยกหนึ่งอยู่นะ อืม นี่ครับโอ้โหเสียงอะไรล่ะเซียนทีนี้
เสียงหน่อยครับ
โอ้ไม่ใช่ตัวเสียงเล็กนั่นเหรอที่มัน
แม่นครับ
ตัวนั้นใช่ไหม
ตัวเสียงหน่อยๆห้องๆ
เอ อโอ้โห เอ้า
บ่ได้เบิ่งหยังเลยเดะครับ
ลายคอมัน มันถ่ายหรือมันยังไงเซียน มันเหมือนมันเอาของเราลงดีๆที่เอาตรงนี้แหละ นะครับมัน เริ่มจะมืดแล้วครับพี่น้องครับ อืม
ขึ้นเล่นค่ำๆมันก็
นะครับ ครับ
นี่เลยครับ
สุดๆครับสุดๆอ่าเป็นแต้ม
โอ้ย
มันมันมันคูใส่กันยาวไหมหรือว่ามีแต่นก
นกนกกันตัวเออนกปลาคู่ใส่ยกเดียวครับ
อืม
แล้วก็นกตัวคู่ขึ้น
อืม ก็เรียบร้อยเลยนะครับ
แม่นครับเขามาแล้วก็คู่แล้วก็คู่ไปแจ้ง
อ่า
นกตัวสามยก
ครับ
นกตัวเออนกปลายกหนึ่งแล้วก็เงียบไปเลยครับ
ครับ เจ้าเทพเนาะวันนี้เนาะ
อันปลาโคครับ
อ๋อเจ้าพระครู
แม่นครับเทียบไทยคนอยู่
นะครับ อ๋อตัวเจ้าพระครูนะครับนี่ เออ ไหนดูเม็ดคอที่มันทำไมมัน
ถือตัวบ่ล่ะครับอาจารย์
ฮะ ฮะ
เว้ยลูกมันเข้าก้อนดอกนี่
นก อ่า วัยรุ่นเนี่ยนี่
แม่นครับ
รุ่นเดียวกันที่ผมได้นะแถวแถวนั้นมันเออแต่ว่าของผมได้มันจะตัวใหญ่กว่านี้อยู่
แม่นครับ
นะครับจะอายุเยอะกว่านี้อยู่แต่นี้ ลายเม็ดคอเพิ่งขึ้นนะครับ
แม่นครับแสดงว่าเต้นเหยียบก้อนพอนี่
เอา อ่าเอาในลองดูตูดดูอะไรดูสิตัวผู้ตัวเมียโอ้แต่ว่าเหลืองดีดีครับพี่น้องครับ
ตัวตัวทิศอยู่ครับ
ชิดอยู่เนาะครับชิดนี่เปอร์เซ็นต์ผู้มาสูงนะครับ ดูดูดูนิ้วหน่อยดูนิ้วหน่อยเซียน จับเป็นไงจับเนื้อตัวมันโอ้
จับ
อุกอุกเลย
จับอันนี้อยู่ครับจับรวมๆอยู่ครับ
ไม่แน่นเนาะ
แม่นครับ
อุ้ยตัวผู้ครับตัวผู้ตัวผู้นะครับ แน่นอนนะครับดูง่ายนะครับ อ่าตัวผู้ดูนิ้วนะครับนี่ เห็นไหมเซียน
ครับแม่นครับ
นิ้วมันจะใหญ่ๆนะครับถ้านิ้วตัวเมียให้สังเกตลูกตะขาบครับ นั่นแหละมันจะเป็นเรียวๆยาวๆอย่างนั้นนะครับเนาะ นั่นแหละคือนกตัวเมียแต่นี่โอ้อ้าวโอเคครับ อ่าได้วัยรุ่นครับวันนี้
วัยรุ่นครับ
ผ่านผ่านผ่านนะครับอ่า นี่แหละแข้งก็นูนดีเห็นไหมด้านข้างเนาะ
แม่นครับสีสียังบ่ทันได้ขึ้นดีซ้ำเด้ครับสีแข้ง
ครับ อ่าครับแต่ว่าดูแล้วเหลืองแน่นอนนกอ่ะนะครับ ตูดเหลืองๆแน่นอนอ้าวไหนดูสนับปีกหน่อยดิ ยังไม่เห็นสนับปีกเลย ดูแต่คออยู่ครับเพราะว่าผมสงสัยไงอยู่ในพะเนียดเมื่อกี้นี่
ว่ามันเข้ามาคู่แล้วมันก็เงียบมันนะครับ
อ่า อืมนี่ เออเอา เป็นลายเล็กอยู่ครับพี่น้องครับแบบใบมะขามโอเคใช้ได้ใช้ได้ บ่อนี้เป็นยังไงเห็นว่าเคยได้อยู่ใช่ไหมเซียน
ได้ไปสามสี่ตัว
เป็นยังไงล่ะ
บ่ได้จักตัวครับ
ฮะ
เลี้ยงบ่ได้จักตัวเลยครับ
เอ้าทำไมไม่ขึ้น
แม่นครับ ตัวล่าสุดก็เพิ่งปล่อยไปประมาณสามมื้อ
สามสี่ตัว
แม่นครับ
ก็ปล่อย
แม่นครับ
โอ้โห
ได้ปล่อยคืนหมดแล้ว
อือเอาลองดูลองอีกตัวหนึ่งไม่เป็นไรลองดูนกวัยรุ่นดูทีนี้ นะครับ เห็นว่าเจ้าเทพของนิสิตเอาเล่าให้ฟังหน่อยเพราะว่าผมทำคลิปไปเรื่องของนกมงคลที่เวลาเอาออกต่อแล้วมันหาย
แม่นครับ
นิสิตเชื่อไหมนี่
เชื่อครับ บักเทียบ
เจ้าเทพนี่คำว่าเจ้าเทพนี่นึกว่าเป็นอ่าแบบตั้งเฉยๆไม่ใช่ใช่ไหม
แม่นครับ บ่ครับมาที่แรกเป็นเทพพนมแบบยกสองข้างเลยครับ
อ๋อ
ตอนได้มาใหม่ๆนี่
ครับ
ยกสองข้างเลยครับสี่สามสี่เดือนแรกนี่โอ้ยกดียกทุกยกเลยครับ
อ่า อ่า
เพราะ
เลยเปลี่ยนเออเลยตั้งชื่อว่าเป็นเจ้าเทพ
แม่นครับเลยเอิ้นว่าบักเทพครับ
อ๋อ หลังจากเอาไปต่อทีนี้
บ่มีเลยครับยกกะบ่ยกอิหยังกะบ่ยกคือเก่าเลยครับแบบหายไปเลยแม่นครับหายไปดื้อๆนี่ครับ
หายไปเลย อือฮึ
ก่อนก่อนจะออกแบบผมเคยเห็น
ครับ
ถ่ายวิดีโอไว้อยู่
ครับ
มันจะเป็นบังไฟ
อ่า
ขึ้นบังไฟขึ้นข้างหนึ่งแต่ข้าวหนึ่งมันก็เอาลง
ครับ ครับ
อ่าผมหลังจากนั้นมาผมก็เอามาเอามาออกต่อออกแอบนะครับ ตอนนี้ก็
อืม
เป็นนกต่อถือว่าเป็นนกต่อไปแล้วครับ
อ่าเพราะว่ามันมันก็หมานอยู่แล้วตรงนี้เนาะแต่ว่าไอ้ที่เป็นเทพนมที่ยกปีกทั้งสองฝั่งนี่คือ
แล้วก็บอด แม่นครับ บ่มีเลยครับเทียบเทียบคู่ยังไงก็บ่ขึ้นบ่ยกบ่ยอมบ่ยอมยกเลยครับ
เงียบหาย อื ม ครับนี่ก็คือเป็นอีกหนึ่งเสียงนะครับที่นิสิตอ่า ช่วยในการยืนยันอีกหนึ่งเสียงนะครับว่า
โอ้อัน
นกพวกนี้มันสามารถที่จะหายไปได้
การันตีเลยครับวันนี้ว่าหายครับของผมแต่แม่นครับหายแน่นอนเลยครับตัวนี้
ฮะ หายแน่นอนใช่ไหมครับ ครับอย่างเช่นเจ้าม่วงผมก็หายเหมือนกันแต่ก่อนก็เป็นเทพนมพอเอาเข้าพระเนียดได้เฉลยสองตัวก็ เริ่มหายไปเรื่อยๆจาก ยกปีกเป็นเทพก็กลายเป็นบังไพนะครับหลังๆมาก็จะไม่ยกแล้วครับ ก็เลยรีบแบ่งไปเดี๋ยวมันจะไม่ได้ราคานกมงคลนะครับ เอาโอเคครับโอ้โหเป็นนก
นกรุ่นครับ
นกวัยรุ่นเลยเหรอครับไม่ใช่เสียงมันเลยเหรอเซียนไม่แน่เนาะ
วัยรุ่นครับ น่าจะ มันบอกว่าถือครับมันไก่ผมมองว่าเห็นนะครับ
อืมอืมอืม
แล้วก็ออกย่างไปเมื่อกี้มันมีอีกสามสี่ตัวครับพี่น้อง
ครับ เหรอ
แม่นครับ
โอ้ถ้างั้นโอเคถ้างั้นรู้เลยนึกนึกว่าไม่มีตัวไหนบินออก
มีมีนกบินออกอยู่ครับ
สามสี่ตัวโอ้แสดงว่าลูก
แม่นครับ ผมก็ ยังบ่ทันได้เบิ่งลายคอมันเลยเลยครับผมก็เอาลงมาแล้วก็มาเลย
ครับ เห็นแบบนี้ก็นึกว่าตัวตัวโตแล้วเนาะ
แม่นครับ
ครับผมอ่าโอเคครับก็ถือว่าหมานเหมือนเดิมครับโอ้โหเปิดประเดิมเลยนะครับ
ครับผม
อ่าเจ้า
ปลาโคครับ
พระโค
เอาออกมาไล่ครับ
อ่าถ้าสนใจนี่แบ่งไหมเซียน
ก็เปิดแป้งอยู่ครับ
เปิดแบ่งอยู่เนาะครับเจ้าพระโคนี่มีแต้มนะครับ
ครับผม ครับ
มีแต้มเลยแหละนะครับเพราะว่ามันนกมันถ่ายขนเฉยๆครับนี่สิทธิ์เลยไม่เล่นครับ
ครับผม
ถ้าใครสนใจตัวนี้ก็
แบ่งได้ครับ
แบ่งได้
ครับผม
นะเดี๋ยว ค่อยโทรมาถามนิสิตว่ายังไงแล้วกันแต่ว่าหมานแน่นอนครับเจ้าพระโค
ครับผม
นะครับแป๊บเดียวนะคันโยนดีๆนะครับ <laughs> โอ้
แม่นขันอยู่นี่ผมก็โอ้ยกำลังว่าจะไปเอาลงนี่ครับ
ครับ
ก็เลยได้ยินเสียง เหียกขึ้นสองสองสามคำนี่แหละก็คู่นกปลาคู่ขึ้นก่อน
ครับ อ่า
แล้วมันก็คู่ขึ้นอีกสามยกแล้วก็เงียบไปเลยเอ้า
ครับ เงียบไปเลย
แม่นครับ
แถมมีมอไซค์ผ่ามาตรงนั้นด้วยแถวๆนั้นนะ
แม่นครับ
<laughs>
ที่แรกผมก็นึกว่ามอไซค์มาบ่มันเลยเงียบมานะครับ
อ่า มันนึกว่านกออกไปแล้วเนาะ
ครับผม
ครับผม เอาละพี่น้องครับก็เอาไว้ประมาณนี้นะครับ วันนี้ถือว่ามีหมานอยู่ครับผมเนาะถึงจะได้วัยรุ่นก็ถือว่าหมานเหมือนเดิมครับพี่น้องครับมันก็เป็นแต้มเหมือนเดิมนั่นแหละนะครับผมก็เช่นเคยครับผมฝาก กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นใจผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีที่มีสาระมาฝากพี่น้องกันอีกเช่นเคยสำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับกดกระดิ่งเพื่อทราบข้อมูลก่อนใครนะครับสำหรับเซียนนิสิตก็เป็นไงฤดูกาลหน้านี่โอเคไหม หรือจะติดงานเป็นหลัก
ต้องต้องเบิ่งครับ
อ่า
เดือนต่อเดือนครับตารางเว้นเดือนต่อเดือนครับ
ครับ
ครับผม
โอเคครับบ๊ายบายครับนิสิตสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม